1 จัดทำโดย 1 นายธนากร ธรรมสาทร 634701792 นายธนบดี สุริวงศ์ 634701075 3 นายชินภัทร ทิมแสงจันทร์ 634701201 2 การเมืองการปกครองไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐเดี่ยว 3 อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลไทย 4 อำนาจนิติบัญญัติคือรัฐสภาเป็นผู้มีอำนาจอนุมัติงบประมาณและตรวจสอบการทำงานจองรัฐบาล 5 อำนาจบริหารคือรัฐบาลเป็นผู้ใช้อำนาจบริหารประเทศเป็นไปตามกฎหมายโดยยึดตามอำนาจนิติบัญญัติ 6 อำนาจตุลาการคือศาลเป็นผู้ใช้อำนาจทางกฎหมายมีหน้าที่ตัดสินข้อพิพาทต่างๆให้เป็นไปตามกฎหมายกำหนด 7 อำนาจนิติบัญญัติได้แก่ 1 รัฐสภาไทย 2 สภาบนเป็นสมาชิกวุฒิสภา 3 สภาล่างเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎร อำนาจบริหารรัฐบาลคณะรัฐมนตรีซึ่งประจำทั้ง 20 กระทรวงและในแต่ละกระทรวงจะมีปลัดกระทรวงเป็นหัวหน้าส่วนราชการ อำนาจตุลาการศาลมี 4 ประเภท 1 ศาลรัฐธรรมนูญ 2 ศาลยุติธรรม 2.1 ศาลชั้นต้น 2.2 ศาลอุทธรณ์ 2.3 ศาลอาญา 3 ศาลปกครอง 4 ศาลทหาร เดิมทีประเทศไทยปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ตั้งแต่สุโขทัย อยุธยาธนบุรีจนถึงต้นรัตนโกสินทร์กระทั่งเกิดการปฏิวัติโดยคณะราษฎรที่ต้องการนำระบอบประชาธิปไตยเข้ามาทำให้รัชกาลที่ 7 สละราชสมบัติ ทำให้ประเทศไทยจึงเปลี่ยนแปลงการปกครอง ขอจบการนำเสนอ